เปิดนางเอกชื่อดังที่ทิมพิธาโผล่ให้กำลังใจทันทีหลังรู้ข่าวเข้าโรงพยาบาล ต่างเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้มัดหมี่พิมดาวพานิชสมัย วันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหก เธอนั้นโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพน้อง admit ที่โรงพยาบาลมีแฟนหนุ่มคอยดูแลข้างเตียงไม่ห่าง ระบุข้อความว่าครั้งที่สองในรอบปี ผลการวินิจฉัยจากคุณหมอมัดหมี่มีร่างกายอักเสบ ติดเชื้อแบคทีเรีย ทำให้ค่าเม็ดเลือดขาวสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คอและทอนซิล มีอาการแดงเป็นหนอง มีไข้ จึงกราบขออภัยทีมงานซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ตลอดจนพี่ๆน้องๆนักแสดง และงานอีเวนต์ต่างๆ ที่มัดหมี่รับไว้ก่อนหน้า ที่ไม่สามารถออกไปร่วมงานได้ในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะคะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลาม เช่นเดียวกับทิมพิธามาส่งกำลังใจเช่นกัน โดยคอมเมนต์บอกว่า Please get well soon นะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตมากดถูกใจจำนวนมาก